ต้นปอแสนพันงามสง่า หอมกระเทียมรานตา ใบยาเขียวขจี ถิ่นนี้ตำบลแสนพันค่ะ นี่กะสิพามาย่างเบิงฮั้วเบิงสวน กว่าพันไร่ค่ะ บ่จักของไผแน่ เขาก็ปลูกต้นหอมแบงไว้ กำลังสิได้ขายแล้วนี่ กำลังเขียว กำลังงาม ลมก็แฮงแฮงค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บผักกันนะคะทุกคน ดูค่ะ นี่ อะไรนะ ปลูกอ้อยเหรอ มีด้วยเหรอ เราจะเก็บแบบสดๆ จากต้น ดูค่ะ นี่ เก็บผัก เห็นไหมเอ่ย ก็จะชิมดูนะคะ ว่าสดๆ นี่อร่อยไหม หวานมากเลยค่ะ
ปิดท้ายคลิปด้วยบรรยากาศภาพสวยๆ พระอาทิตย์ตกดินค่ะ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงสวยมากเลย ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ